สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ นอนคุ้มปลุกหัวตะตื่นค่ะ มานอนถ่าอีกบัดนี้ว่างหันเห็นไปอาบน้ำบัดนี้ <laughs> อาบน้ำบอกมามานอนอีกค่ะ <laughs> บ่ได้ไปเบิ่งหมอลำดอกเพิ่นนอน นอน
ไป เพิ่นนอนเพิ่นหาโดนหมอนั่นมาจากนอนจากนอน เพิ่นอยากนอนแห้ง
ค่ะมื้อนี้คุณหมอเพิ่นก็มาเยี่ยมน้องหมวยหลายนะคะ อ่าน้องก็เป็นคนป่วยในโครงการของเพิ่นนะคะ ที่คุณแม่อัดคลิปไว้เนาะ
อันบ่
บ่ได้ไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้น้องฟ้าเดียนะคะอ่า
มีเครื่องของตัวเองด้วย
ยังบ่ปิดค่ะวันศุกร์ค่ะ
หมอนั่นมาแท้แท้
เพิ่นก็ตื่นมาแล้วเพิ่นก็มานอนท่าอีก
บ่ได้ไป
<laughs> ส่วนแม่ไปอยู่แม่เลยว่าให้เพิ่นนอนพักผ่อนอ่าบ่ได้ไปเที่ยวงานนะคะเพิ่นว่าไปเบิ่งหมอลำบ่บ่ <laughs> คุณหมอเพิ่นก็สิเช็กร่างกายของน้องนะคะ
อีหลาหมอเหย้าได้อั่นเอาอันใบอันนั้นอันนัดฉีดยาคุมให้อีไป บ่ค่ะ
เพิ่นเอาให้ยายล่ะยายลืม
เอาเดือนไหนล่ะยายบัดนี้นี่หนูบ่อยากให้มัน
อ้าว
ยายสิถามพี่น้องอิมดอก
อืมถามเลยเด้อ
อืม
ถามน้องอิมให้น้องอิมบอกหมอยาย
เพราะว่า จ้าแล้วให้เพิ่นมาฉีดให้อีก
ค่ะ เดี๋ยวอ่า
เพิ่นเอาไปให้ล่ะยายกัน
เพราะว่าย่านนั้น
คุณหมอเพิ่นก็มาหลายนะคะ
ย่านบ่ฉีดต่อเนื่องมันสิยาก
ค่ะ
แล้วกินยาที่หมอให้ไปอยู่หรือเปล่า
กินอยู่จ้า
กินอยู่ทุกมื้อเลยบอ
จ้า บางมื้อก็บ่ได้กินนอนหลับก่อน
เอา นอนหลับก่อนเลย
น้องกินแล้ว
แล้วตอนนี้มียาฉีดอยู่ไหมอ่ะ
บ่จ้า รอบนี้มีบ่ให้ยายยาฉีดยาฉีดน้องมีบ่ให้ที่หมอเพิ่นสั่งให้ตอนที่ว่ากันเว้ากัน เออ
ค่ะ
แล้วมีนัดไปโรงพยาบาลอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย
มื้ออื่นจ้ะ
พรุ่งนี้จ้า มื้ออื่น มื้ออื่นค่ะ
พรุ่งนี้
อันเดียวกัน
ก็ยังว่าคุณแม่
พี่หนูขอเบิ่งสมุดนะจ้ะ
อยู่ อยู่กับคุณยาย
หนึ่งศูนย์แปดแปด
เออ
อ่า เพิ่น
เอามันจะมันจะนัดไปวันนี้เหรอเนี่ย
อะไรร้อยแปดสิบห้า
วันที่สิบสามพาน้องมาหาหมอเด้อเพิ่นบอก
ร้อยแปดแปดสิบห้า
ค่ะ
ขอเบิ่งแน่จ้ะมันคือสินัก
ยาใกล้จะหมดหรือยังอ่ะ ใกล้แล้วเหรอ
ค่ะ นี่นะคะ เพิ่นก็เป็นคนป่วยในโครงการนะคะ อ่า คุณแม่ก็ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี นะคะ เพื่อให้น้องเพราะทุกหน่วยงานเพิ่นก็ยื่นมือมาช่วยน้องเนาะ
เออได้ใช้สารเสพติดอยู่หรือเปล่า ยาบ้าเนี่ย
ทุกหมู่
เมื่อใด
อ่า หน่วยงานแม้กระทั่งอสมพยาบาลบ้านเราเพิ่นก็ต้องดูแล อ่า น้องหมวยให้ดีที่สุดนะคะ
ไปใส่กับนิคมบ่
อืม จ้า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะ อ่า อัปเดตให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งให้คุณแม่คุยกับคุณหมอก่อนนะคะ
ค่ะรู้จักกันอยู่
ค่ะ